ในตอนนี้จักองศา
ฝนกำลังมาพ่อแม่พี่น้องไฟฟ้าดับ ไอ้ดำกลัวเหรอไอ้ดำ หมาสะอ้นน้อยพี่น้อง ติดตกแก้วขนาดเลยเดี๋ยวนี้ ดำมา มา จักซื้อเลยพี่น้องเลย ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันลูก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนเก่ง ฝนจะตกพี่น้องเอ้ยไฟฟ้าดับ อยู่ห้องไม่ได้ห้องต้องเล่นเอามาเนาะ ขึ้นได้ลงมาได้เช็ดมันตกมันตุ่มมันอ่ะ
วิทยาหยุดได้นี่แม่
กินเดี๋ยวไปละหนึ่งก็มาที่มือเฮ็ดแบบนี้เลย
ผู้ใหญ่
และเฮ็ดแบบนี้มือละ
เอาฝึกฝนวิทยาหยุดได้นี่แม่
เอามาที่อะไรกัน เหมือนกันกันตอนนี้ละกันเป็นเลย มันก็มาที่ การขายให้เอาเลยนี่เขา
เอาลงนี่น้ำมันก็ตกด้วยมัน
คุย แม่เด้ ลากันแกลา กันกันยังจะ
งามดิ
กันกันกัน
สวัสดีค่ะ
กัน
สวัสดีค่ะ
วันวัน
สวัสดีค่ะ
เจ้าบ้าบ้า
สวัสดีค่ะก็ยกมือนั่นหรอ
บ้า นั่นเจ้าบดีที่ยังเป็นสนามไฟ
ก็เป็นอะไรพี่น้อง
แม่ แม่ตีก็ดู แม่ตีก็ดู
นำเลยพี่น้อง จอนเดจอนเดจอนยอนเยว จอนยอนเยว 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 ไผนี่ ไผนี่บอกป้าลุงเด้อ ไผอันนี้ ลา เออลาใด เออต้นหอม เออคอยซื้อต้นหอมยกมือขึ้นคอยซื้อต้นหอมยกมือขึ้น วันนี้เย็นเลยพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยโอ้ตั้งแต่เดือนนี้ออกมาฝนตกก็อากาศเย็นเลยมาเด้อมาเด้ออุ้ยพี่น้องป้าเขาจะจับเล็กน้อยเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก้มเราต้องนอนกลางมุ้งนะพี่น้องเอ้ย ก็ยุ่งหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายแล้วก็ต้องเปิดประตูหลังบ้านหน้าบ้านไว้แล้วใส่มุ้งกลางพี่น้องเอ้ย ไปตะอ้วนกับเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ไปส่งตะอ้วนแล้วมื้อนี้ค่ะ ตะอ้วนไปส่งเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นเพิ่นก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย แต่ซื้อหมักบานให้เพิ่นพี่น้อง หมักบานก็ซื้อแต่พี่ไปฮอดเฮือนแตกพอดีพี่น้องหมักบานเพิ่นน่ะ เกิบก็ขาดแม่ยังบ่ได้ซื้อเดี๋ยวมื้ออื่นก็พี่น้องเอ้ย ไปตลาดต้องซื้อให้เพิ่นเอาก็ก็ก็ ก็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 เอ้ยบางคนคนที่ดื้อก็เลย พี่น้อง เบื้องหน้าเขาหอมซอยคนนี้เด้อพี่น้อง
พยายามเปิดฝาขวดไม่ออกเพราะลิง
ทายาพี่น้องซื้อยามาทาหลอดหนึ่ง
ลิงจึงยอมแพ้แล้วเอาขวดไปให้คนช่วยเปิดให้
แปดสิบห้าพันพี่น้องแกไปซื้อมา
ผมพยายามเปิดแต่ก็เปิดไม่ได้เพราะลิงปิดฝาขวดไว้จนแน่นลิงจึงบอกว่าถ้าไม่รู้วิธีเปิดก็ไม่ควรจะคุยโม้ตั้งแต่ต้น
มาหาแม่ก็ได้เล่นโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเมื่อหายาเพิ่นบ่ได้เล่นดอก
เมื่อลิงอยากเปิดขวด
พี่น้อง เอาว่าพี่น้อง
ตาแก่ยอดมนุษย์แมงมุม มีตาแก่คนหนึ่งเขาเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้คน วันหนึ่งตาแก่เข้าไปในป่าถูกแมงมุมประหลาดตัวหนึ่งกัดตาแก่ทรมานมาก แต่แล้ววันรุ่งขึ้นตาแก่ก็รู้สึกว่าตัวเองมีพลังมหาศาลสามารถไต่ไปตามผนังได้เหมือนแมงมุมตาแก่จึงคิดจะใช้พลังวิเศษของเขาช่วยเหลือผู้คน ตาแก่ใช้พลังวิเศษไต่ไปตามผนังโบสถ์แล้วก็ช่วยทาสีให้วัดและยังช่วยชาวบ้านมุงหลังคาบ้านที่รั่วด้วยแต่แล้ววันหนึ่งก็มีชายลึกลับในชุดดำมาขอให้ตาแก่ช่วยกอบกู้โลก ชายลึกลับขอให้ตาแก่ช่วยหยุดยั้ง
ค่ำคืนนี้ที่ทรมานสุดๆนี่ดีนะแม่แก้วซื้อมุ้งมาพี่น้องอันนี้นอนเข้ามุ้งประตูบ่ได้ปิดพี่น้องไฟฟ้าดับประตูเพิ่นให้โซลาร์เซลล์มาพี่น้อง ไฟฟ้าดับเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ นี่แม่แก้วนะได้ย้อนแต่ต้นหอมเพิ่นเอวได้นี่พี่น้อง พัดลูกพี่น้อง เพื่อฟดเลยพี่น้อง แม่น่ะเที่ยวอาบแต่น้ำพี่น้อง นั่งพัดลูกนี่พี่น้อง ห้อนเลยพี่น้อง เพื่อฟดเลยพี่น้อง ย้อนแต่แม่แก้วซื้อมุ้งพี่น้องเอ้ย ซื้อมุ้งมาและกา นอนแบบบ่ย่านยุงเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวหอมพี่น้อง ข้าวหอมกับต้นหอมได้ย้อนอันนี้แหละพี่น้อง ของเล่นต้นหอมมาเป็นใช้งานได้ในเวลาฉุกเฉินพี่น้องเอ้ย ดีจังเลยเดี๋ยวไปซื้อมาให้อีกคนละอันก็เด้อ จากของเล่นต้นหอม ใช้งานได้ในเวลาฉุกเฉินพี่น้องเย็นทั้งหมดเลยพี่น้องโอ้โห มันก็ ซอยได้ไหนพี่น้องโอ้ยนี่เห็นว่าอะไรนี่ ต้นข้าวหอมก็เป็นสีเว้ยพี่น้องเย็นเติร์ดพี่น้องเห็นปะ ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะปกติเด็กน้อยเขาฮ้อนพี่น้องเอ้ย กลาง ฮ้อนพี่น้อง กลางมุมนอนพี่น้อง ดู สถานการณ์ข้างนอกพี่น้อง ฮ้อนแล้วมังกรก็ ยืนพี่น้องแกมายืนอยู่ในหน้าต่าง ฝนไม่ได้ตกกับไฟดับพี่น้องเอ้ย สงสัยตกมองอื่นพี่น้องอากาศเย็นๆอยู่ได้ค่ะอยู่ข้างนอก แม่แก้วบ่ย่านแม่แก้วสิออกนั่งอยู่ห่มตะกบเพิ่นพี่น้องแม่แก้วย่านคือกันนะบ่มีฟืนบ่มีไฟมันมืดก็ย่านพี่น้อง แม่ต้องนอนกั้นแล้วพี่น้องระวังข้าวหอมกับ ต้นหอมบ่ซั่นเอาหมอนขามากั้นพี่น้อง ให้นอนนำกันบ่ได้ดอกเอื้อยมักทับน้อง นอน ในมุ้งพี่น้องสบายสบาย นอน ก่อนเพิ่นฮ้อนลูกไปอาบน้ำพี่น้อง นี่ใช้งานได้ในเวลาฉุกเฉิน ซื้อพัดลมมันนั่นได้เนาะพี่น้องเนาะพัดลมเวลาเราสาดไว้นะ เราสาดไว้เป็นคนเป็นของออโต้พี่น้องที่ของออโต้นั่นนะ นี่ก็ช่วยได้เลยพี่น้องเอาเย็นคือกันได้พี่น้อง